บทที่สิบสอง ชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธาเชตวามาลังสวาหานัง จตุสัจจาสพังละสัง เยปิวิงสุนราสภา ตัณหังกลาทโยพุทธาอัฏฐวิสติ นายกาสัพเพปฏิทิตาไมหังมัทธะเกเตมุนิสลา สีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเน สังโฆปฏิทิโตไมหังอุเลสัพพะคุณากโล หะทะเยเมอนุรุทโธสาลีปุตโตจะทักขิเน โกนทัญโยปิติภาคัสมิงโมคคลาโนจะวามะเก ทักขิเนสวเนมะไมหังอาสุงอานันทะลาหุโล กัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามะ โสตะเก เกสโตปิติภาคัสมิงสุริโยวะวะ วะปัง วะปะพังกะโล นิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงควุง กุมาระกัสสโปเถโรมหาเสจิตตะวาทะโก โสไมหังวัฒเนนิจังปฏิฏฐาสิคุณากโล ปุณโณอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลี เถราปัญจะอิเมชาตานะลาเตติลกามะมะ เสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินา ชินะสาวกา เอตาสีติมหาเถราชิตะวันโตชิโนรสา ชะลันตาสีละเตเชนะอังคะมังเคสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตตะสุตตะกัง ทะชักขังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกัง ขันธโมละปริตัญจะอาตานาติยะสุตตะกัง อากาเสจทนังอาสิเสสาปาการะสันติตา ชินานาวละสังยุตตาสัตสัตตปาการะสังลังกตา วาตปิตา ทะสัญชาตาพาหิรัชตุปัตถวา อเสสาวินยังยันตุอนันตชินะเตชะสา วัสโตเมสกิจเจนะสัทธาสัพสัมพุทธบัญชเล ชินะปัญชละมัจฉมิวิหารันตังมหีตะเล สทาปาเลนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุคุโตสุลักขุสุลักโขชินานุภาเวนะชิตุปัตถโวธัมมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆ ธัมมานุภาเวนะชิตา ลิสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตลาโย สัทธัมมานุภาวะปาลิโตจลามิชินะปัญชเลติ บทที่สิบสาม พาหุงมหากา พาหุงสหัสสะ มะพินิมมิตะสาวุทันตังคีเมขลังอุทิตะโคละสะเนเสนะมาลัง ทานาทิธัมมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาลาติเลกะมะพิ พิยุชิตะสัพพะ ลติง โคลัมปนาละวกะมัคขะมะทัตถะยักขัง ขันตีสุทันตาวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาลาคิลิงคชะวลังอติมัตตะภูตัง ทาวัคคิจักกะมะสนีวะ สุทารุณันตัง เมตตัมพุเสกะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิ อุคิต ตะขักขมะ ติหัตถะสุทารุณันตัง ทาวันติโยชนะปะถังคุลิมาละวันตัง อิทธิพิสังคะตะมโนชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเมภวตุเตชยมังคลานิ กัตตวานะกัตถมุตถะลังอิคะ อิวะคัพภินียาจินจายะทุตถะวะจะนังชนากายมัช เชสันเตนะโสมะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายะมติสัจจะกะวาทะเกตุงวาทาพิโลปิตะ มะนังอติอันทภูตัง ปัญญาปที ปัญญาปทีปะชาลิโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทภุชคังวิพุทังมหิทธิง ปุตเตนะเถระภุชะเคนะธมายะธมาปยันโต อิทูปเทสะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกขาหะทิฏฐิภุชะเคนะสุสุทัตถหัตถัง ธัมมังวิสุทธิ วิสุทธิชุติมิทธิภกาพิธานัง พานาคะเทนะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธช พุทธยะ พุทธชยมังคละอัฏฐคาถาโยวาจโนทินะทิเนสรเตสมันมตันที หิตวาเนหิตวานะเนกะวิวิธานิจุปัตถวานิโมกขัง สุขังอธิคเมยะนโลสะสปัญโย มหากาลุกาลุนิโกญาโถหิตายะสัพพะปานินัง ปูเลตวาปารมีสัพพาปาสัพพาปัตโตสัมโพสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลัง ชยันโตโพธิโมยามูเลสกกาสกกยานัง นันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุ ชยมังคะเล อปราชิตะปัลลังเกสีเสปะ ปัทวิโปคะเล อภิเสเกสัพพพุทธานังอคัปปัตโตปโมทติ สุนักขัตตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุติตัง สุขโตสมุหุตโธจะสุยิฏฐังธัมมจาริยุ จาจาริสุ ปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังบัดนิทีเตปทิปทักขินาปทักขินานิกัตวาละพันเตตัตเถปทักขิเนภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต บทที่สิบสี่ ปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ถูเปคะเลโพธิคะเลตะหิงตะหิง ตาธัมมทาเนนะภวันเตปูชิตา โสถิงกโลนเตทะวิหารมันตะเล เทลาจะมัชฌานวกาจะภิกโข สาลามิกาทานะปฏิอุปาสกา สาลามิกา ทานปฏิอุปาสกา คามาจะเทวานิคมาจะอิสลา สัปปานะภูตาสุกิตาภวันตุเต ชลาภุยาเยปิจะอันทะสัมภวา สังเสทชาตาอัฏฐโวปปาติกา นินญานิกังธัมมะวลังปฏิจจะเต สัพเพปิ ทุกขสะกโลนกโลนตุสักขยังสังขยัง ถาตุจิลังสตังธัมโมธัมมัทธลาจะปุคคะลา สังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหลักขตุสัตสัมธัมโมสัมเพปิธัมมะจาธัมมจาริโน วุติงสัมปาปา ปาปุเนยยามะธัมเมอริยปเวทิเต ปสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธสาสเน สัมมาทาลังปเวชฉันโตกาเลเทโวปวัสสตุ วุธิภาวายะสัตตานังสติสมิสมิทังเนเนตุเมทนิง มาตาปิตาจะ อัตตชังนิจจังรักขันตุปุต ตะกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา บทที่สิบห้า เทวตาอุโยชนะคาถา ทุกขปัตตาจะนิทุกขาภยปัตตาจะนิพพยา โสกปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิ ปานิโน เอตาวะ เอตาวตา จะอัมเหหิสัพพะตังปุญญ สัมปะทัง สัพ สัพเพเทเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปัตติสิทธิยา ทานังทะทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส บทที่สิบหกสุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรัง โหตุสัพพัง สุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรัง ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงมี จงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์ และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู หกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์สร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ